เดี๋ยวนะโซเชียลจีแป๊บ9+3นะ อ่านฟีดหน่อยก็ได้นะมันห้องโปรลีกแล้ว
เออ
ได้ครับ
เอียงไปทีนึงรถ ดิฟไปที เฮ้ยโอ้โห โห
โห
เยอะเยอะเยอะ
ตรงไหนอะ
เจ็บมาก
ตรงไหนอะ
เขา
โอ้
พี่
เจ็บมากเจ็บมากกันเนาะ
เสียงปะ
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
หนึ่ง
โอ้
ขึ้นรถ
วน
ยเหี้ย
ขึ้นรถขึ้นรถ
ซ้ายได้ป่ะ
ความ
ขวาวิ่งฟรีนะเว้ย
วนซ้ายได้ป่ะ
กูขับฉีกซ้ายกูขับฉีกซ้ายขับฉีกซ้ายเอารถมาเอารถมา
มันโล่งหมดเลยอ่ะ
ผมไปไม่ได้เด้อต้องรับคนหนึ่งอะ
ไปดิ ไม่อยู่โคตรโล่งอ่ะ
กูขึ้นขวานะโถ
กูเข้าหลังให้
ไอ้บ้านไม่ต้องสูงมากนะเว้ยเออ
กูขึ้นขวา เออดูแล้วกูจะขึ้นขวา
หินเนี้ยหินเนี้ยเพื่อนหินเนี้ยหินเนี้ยที่กู mark
มันขับรถว่ะ
ขับรถออก
มันต้องเหลือเพื่อนบ้างแหละตัวท้ายอ่ะ ไปแล้วอ่ะ
เชี่ยขับรถออกเลย
โอ้กระทะมึงเต็มเต็มเลย
ตัว
เรียบร้อย
เลฟไฟเอ็ม
นู่นปะ เฮ้ยนู่นโทรเห็นปะ
ใครวะ
มีคนยืนอยู่
โชคเดียวนะพี่
ออกแล้ว
รอ
ไป เอาไปทางใครวะก็คือใครอะเดฟ
ลองรถไฟมา เดท
ทีมข้าง
ไฟ
อะไรก็ไม่รู้อะ
นอกเหรอ
เดฟไฟไม่รู้อะ
แม่งเฮ้ยถ้าเมื่อกี้เครื่องบินกูไม่คว่ำนะกูเคมาข้างบนตายหมดแล้วอย่างเงี้ยนะจะได้
เขาบอก เออเก็บปะ
อยากได้กิฟต์อยู่อ่ะพาไปเก็บพอดี
ไม่น่า
มีคลิปตรง
ไม่บอกพี่เมื่อกี้ ไอ้เล่นเวบนเลยพี่โก้ตัวปิดจากเวบ้านนะพี่บ้านสามชั้นนะ ตะกาวไว้จีขา
ขอปั๊มยาแป๊บ
รถมันมีเหลือบ้างปะ
เชี่ยยิงกันแบบเป็นฝนเลยอะ มีแต่ดาเซียเลย
ไปเลยจ้า จะกลับให้หน่อยดิเติมมันฮะอ้าว
เติมน้ำมัน
พ่อ
มีน้ำมันหมด
ผมก็มีผมก็มี
ขับออกอย่างไวเลยกูงงคอนคิวตาย
เฮ้ยคอนคิวมันไม่ได้เล่นเลยเนี่ยพี่
โดนเฮล
โดนทั้งเฮลทั้งเบียร์อยู่ทั้งอะไรหลายอย่าง
พรุ่งนี้ร้องแล้วโอ้กูซ้อมห้องพม่าก็ได้กูไม่ซ้อมแล้วห้องนี้
ชาเน็ตลุมจวกยับอะ
เล่น อะไรวะชาเน็ตมันจะ
ถ้าน่าไม่เห็น
ใช่อะไรของมันวะ บางทีกูก็งงนะ ไอ้เหี้ยมึงเรียนแกดเชื่อมโยงมาปะวะ ไอ้ซ้ายมีปะดูดิ มันเห็นรถ กูมันเห็นรถวะ ทำไมกูเห็นรถไม่พักเลยวะ
เดี๋ยวแถวบ้านเนินสายปะ
อันนึงดูกัน
Marked a location.
อ๋อมาร์คบักอ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่กูเห็นดาเซียขับ
เฮ้ยเนินมี
เฮ้ยเหมือนมีคนเลย
Watch out!
เนินไม่เห็นปะมอไซค์
มีใช่ปะ
เออมี
เออ
พี่
โดน
ชิดเนินทางนั้น
ดักปะวะ
ขับไปเกี่ยวแล้วสองตัว
ไปดิไปดิไปดิ
ขึ้นกูคนหนึ่งขึ้นกูคนหนึ่ง
เบียร์บายเบียร์บายเบียร์
มึงรอทำบ้านนะเดี๋ยวกูขับชิดเนินแล้วเดี๋ยวรอกดบ้าน
ไอ้มอนทางเรารอเนินนี้ไว้เนินที่กูจะไป
ดูแล้ว แต่ไม่รู้มันออกไปยังนะพี่มันขับออกอะเห็นปะ
อยู่บ้านปะ มันขับออกไปเมื่อกี้นะเบียร์ไม่รู้ออกหมดไหม
ยังอยู่ยังอยู่มอไซค์จอด
ก็เหลือตัวหนึ่งอ่ะกูพิดแน่นะตัว
เออเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์สามจอดอ่ะ
ไม่ใช่คันนี้ดิคันนี้เห็นเหมือนคันสีส้มแล้วก็บักกี้
ไม่มันก็มีเหมือนกันเนี่ยนี่
ส้มกับ buggy
นี่เหรอ
โวยแล้วกูคันคออะไรเนี่ย
เช็คดิเช็คบ้านดิเช็คบ้านดิ
ไปเดี๋ยว
ขวาพี่ โอ๊คขวาผมมาต้นไม้ อยู่เหนือต้นไม้
นี่
จอด buggy
ไป
น่าจะขวา
กูไม่ติดมาก
ไม่มี
กูขยับรถไป
ไม่มีหรอก
พี่ขยับรถนะผมคาเนียน
ไม่ใช่คันนี้ไม่ใช่คันนี้ เฮ้ยบักกี้โทษ
อยู่เหนือหน้าพี่มันน่าจะเล่นบ้านมัก
เฮ้ยรถมา โอ้ยเฮียชาร์จแบบ หันจะรถได้ไม่สุด
ไม่ต้นหลังนี้
เฮ้ยมอน
ไม่หลัง
หลังขับมาหลังมาพี่หลังมา
โฟกัสเลยการเกียร์
เอาแบบมาแล้ว
ไปเนาะ
บักกี้หน้าพี่เงียบไปเลยว่ะ
จอดบ้านนี้ป่ะวะโอ้เจ็บเอิร์ด โดนไปนัดหนึ่ง ไปจอดเนินได้ป่ะวะ
เฮ้ยมันอยู่หน้าเนินเพื่อนระเบิดได้ถ้ามันโดนหลังยิงมันโดนหลังยิงมันโดนหลังบวก
เฮ้ย เฮ้ย
มันน็อกมันเป็นทีมหนึ่งโดน13ยิง
ทีมหนึ่งที่เรายิงอ่ะ
โดน13เฮ้ยปิดได้นะเนี่ยตัวเนี้ย
ไปเอาบ้านได้ปะ
ไปปิดได้มันเหลือตัวเดียวไม่เอาบ้านเอาเนินโท
ขับข้างหลังขับห้องข้างหลังขับห้องข้างหลังขับห้องข้างหลัง
เนี่ยเนาะได้
เอาเนิน
ได้
โอเคโอเคโอเค
บ้านมันคือที่เดียวกันเอิญเนาะ
E29
แล้วเนี่ยจอดนี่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 
ขวาพี่มีตัวหนึ่ง
ปาระเบิดไป
มักเหลืองนี่มีหนึ่ง มักเหลืองขับ buggy มา จะไปไฟกัน
ฉีกซ้ายนะฉีกซ้ายนะ
นี่อยู่ซ้ายเนาะสมมติตัวหนึ่ง
เล่นปิดเนิน ปิดเนินเอาแค่ตีเดียวพอนะตีใหม่มันจะทำ
มันเดินเล่นกับสโมองดิเดินไหนมาดิ
มักเหลืองมาสองมาสามตัว
เดินซ้ายมาเดินซ้ายมา
กูขยับไม่ได้เลย
คนนี้ซ้าย
ไม่ได้บ้าน
ไม่ต้องขวา
มันขึ้นบ้าน
น้อยน้อยทำน้อย
ตรงกูตัวหนึ่งตรงกูตัวหนึ่งตรงกูตัวหนึ่ง
มีสโมองดิ
มีคนละตีแล้ว
ตรงกูปั๊มยาอยู่นะ
เชี่ยมันหลายตีจัดนะสามสี่ตีเลย
ตัวท้ายแล้วผมอะ
ตรงกูปั๊มยาอยู่นะ
มีสโมองวะเพื่อนสโมองกันเหลือคนเดียวละ เราคุณภาพเลย
ชุบนะ
ฝั่งกูตีหนึ่ง สามตัวเลยเฮีย
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
เอาขับออกกันมา
ระวังนะซ้ายกูมีตัวหนึ่ง เบียร์ครับตัวเนินพี่ให้หน่อยได้ปะ
อันนี้คุณตี้ออก หันดูไม่ได้พี่ตอนเนี้ยมาร์คเหลืองเบียร์แม่งสามตัว ต้องรอก่อนพี่ครบรอทำยิงมาไปโฟกัส
สมมติพอหน่อย
เฮ้ยคุณภาพเฮียน่าจะมี
สมมติ แอบไปค่อยเล่น
ตี้มาร์คเหลืองผมแม่งรอแจมไม่พักเลย
ม่อนหลังต้นไม้นี้อีกลูกดิ ถึงแล้วดึกได้เลย มา
ผมจะหันดูได้แล้วนะมาร์คเหลืองออกแล้ว
ต้นไม้นี้มีคนระวัง
ตรงนี้มุมนี้ดึงได้
ไม่มองหน่อย ชุบนะชุบนะ
ต้นไม้น็อก
เออดึงเลยพี่ดูอยู่
สวยเพื่อนสวยต้นไม้หลังกูจะปะ
ตรงนี้ระวังข้างหลังนะไม่มียานะจับให้หน่อย
ยื้อให้ยื้อให้ให้ยื้อโอ้ยเดี๋ยวนี่
จับยาให้หน่อยเราไปเล่นเลย
เหลือสองตัว
ดับแล้วดับแล้วดับแล้ว
เดินมาแล้ว
พี่กำลังเดินอ้อมขวา รอแล้ว
ไอ้ที่ยิงทะลุสโมกเข้าตัวกู
มันอยู่ไว้รอ
ถามจริง
พี่เราเติม
ดีพี่ปั๊มใหญ่
Watch out!
หลัง
พี่โดนต่อยมาอยู่
รถเราจะระเบิดเอาดีเอาดี สองตัวเลยพี่มันจะเดินนะมันเดินซ้ายตัวนึง
เดินละตรงนี้ สองตัวเดินตรงนี้เลย
Watch out!
พี่เอาฟรี
เดี๋ยว
พี่มาฟรีเลย
Marked a location.
น็อกหนึ่งมัน
มีตัวนึงชั่วโมงพี่แป๊ะแต่หน่อย
หมด
หมด
โอ้ไอ้เหี้ยผมปวดหัว
สโมกให้
ไอ้โทกูไม่ตายได้ไงวะไอ้เหี้ย
กับไฟนี้มากเลย สัตว์
เรื่องไฟจริงๆนะถ้าไอ้มาร์กเหลืองไม่ออกนะโทกลัวมั่วกว่านี้อีกไอ้เหี้ย
เออ
โคตรเยอะก็เดี๋ยวเราแปะเล่นสะพานปั๊มเลย ดีนะวงช้านะเชื่อคนรู้เสียงกัน
เดี๋ยว ผมไปได้ตัวต้นไม้ข้างหลังถ้าไม่ได้จบเลย
ดีไม่ซ้ำเอง
เออมันไม่ได้แบบไอ้ขี้ซ้ำด้วยแหละ
ไม่ได้ยี่สิบ
มันซ้ำผมได้ด้วยเมื่อกี้มันไม่ซ้ำ
จำได้นานแล้วด้วย
เนี่ยรถนะเพื่อน
วงเรานะ อาจจะตีได้วงนะ ได้บ้านสวยเลย
เอ้ยมีรถข้างในนี่วะ
ไม่มีคนเดินมาบนเนินบนเนินหน้าพี่พี่เบียร์
หน้าพี่มา หน้าพี่มีมานะ
ไกลๆปะ
ลงไปแล้ว
ไม่ใกล้
ใกล้ใกล้
เนิน
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
มาไปเดิน
ขับรถออก
มาเอารถมารถมารถมารถอะไรพี่มาดิ
เคลียร์ขวาดิ
พี่เดินนะบ้านผมขับรถหายได้
ไม่ได้ไอ้เหี้ยกูจะน็อก
ไม่คุยกับพี่ครบ
มันย้อนกลับมาเอานะ
นั่นบนนี้ไม่เห็นนะผมขับเสียให้ หลังหินก็ไม่มีพี่ครบ
โอเคเคลียร์ละ
หน้ากูออก
มาขับเมื่อกี้ออกซ้าย
ออกแล้ว
ไม่บอก
ขับเกี้ยวติดหัวติดหัว
Watch out!
มันวนอะไรกันวะน่ะ ล่องงงเลยวนแบบ
บ้านมีตัวเดียวนะบ้านมีตัวเดียวนะยัดบ้านนะ
โทรไปปิดบ้านซ้ายกับพี่ไป
ไปยัดบ้านไปยัดบ้านสองคนนะ
โทรล็อกกันหน่อยทิ่มทางซ้ายนะ
โหแล้วมันจะหมด
ล็อกอยู่
ไม่ใช่เขามีสองหรอ
บ้านไหนอะบ้าน
ไม่
ตัวเดียว
ผักเหรอ
ขับดาเซียมาคนเดียว
ตัวเดียวตัวเดียว ขับบักกี้
บ้านซ้าย อ้าว
ขับกลับ
ผมเห็นขับดาเซี
สโมก
นะครับกลับ
ยขับกลับ มาดิ ลองอย่าเปิดซ้ายนะโท
พี่เบียร์เลยไหม
เดินอยู่
บ้านไม่มีบ้านมีแล้วขับกลับแล้วบักกี้อ่ะ
เอ้า
ออกไปเลยเหรอวะมันไม่ได้ยินเสียงวะ
เออเหมือนกัน
ขับกลับเมื่อกี้เลยขับกลับเมื่อกี้เลย
นี่
ป่วนดีวะ เก็บของปะวะเข้ามาเก็บของ
บ้านน็อกตรงนี้น็อก
สวยโทรไปที่บ้านดิ
ขอบกลางน็อกเพื่อนดึงไม่
ที่หนึ่งก็ได้นะอันที่หนึ่ง
ทิมขอบบ้านดิ
ได้นะเพื่อนดึงไม่ได้นะ
เล่นได้
ขอบบ้านมีตัวหนึ่งนะระวังโทร
เอารถเลย
ขอบบ้านตรงนี้กู
ขับไปทิมดิ
เฮ้ยผมขึ้นรถไม่ได้อะไรเนี่ย
ยิงน็อกนะตรงนี้กูยิงน็อกไปแล้ว
โอ้รถมันหมดว่ะ
ไปแปะขอบบ้านจากฝั่งเพื่อนนะโทร
เพื่อผมต้องยืมรถพี่นะ
ขอบนี้ มีตัวหนึ่ง
เอาเลยเอาไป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 ตรงนั้นน่ะน็อก ตรงเหลี่ยมเหลี่ยมซ้ายอ่ะน็อก
โอเคพี่
เอาแล้วไป
สวยครับ
เป็นไดฮาร์ด
โอ้ผมเซ็นเนี่ยเข้าบ้านของฉัน
โอเคพี่เซตไฟเสียงซ้ายหลุดตัวหนึ่งนะ
เราเดินจากไหนบ้านดีกว่านะพี่อย่าเดินขวานะอย่าเดินขวาเ
ที่ขับรถมา
เฮ้ยตรงนี้มีตรงนี้มี
ปิดบ้านหน้า งั้นมาเดินซ้ายงั้นมาเดินซ้ายดีกว่ามา
ตรงนี้มีตรงนี้มี
ซ้ายมีซ้ายมีเดินปิดซ้ายได้
เนี่ยมาบ้านของฉัน
คอนเทนเนอร์
นะตัวเดียวอะ
น็อกน็อกน็อกมันน็อกอยู่มีแค่สองตัวข้างในอ่ะ
โอเคพี่
ตายตายซ้ำตาย
สวย มาดิมาดิเดิน
บ้าน
เดี๋ยวมัน
มาบ้านดิ
ของฉันมี
ยาวเลยปะ
มันอยู่บ้านของฉันบ้านของฉัน
สองชั้นมีสองชั้นมี
มา
โทรพี่ร้องไห้ไป
เอาไป
ปาระเบิดอยู่ชั้นสอง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ปาทโมแล้ว
ระวังนะ
มีเน็ตเยอะนะไม่มีเน็ตเยอะนะอุ้ยเน็ตดัก
ไม่ต้องปาไม่ต้องปา ตายแล้วโดดลง
โดด หน้าพี่โอ้ยพี่โดนปะ
ห้องน้ำ
พี่โดนบ้านนู้นยิงนะ
เออเจน
ไม่ต้องรีบ
รอ
ห้องน้ำเหรอ
เออปาไปดิกูมีไฟให้
นะ
ไม่มีห้องน้ำไม่มี
ข้างนอกวอลมาดิมาดิบนรถป่ะ
ปั๊มยาอยู่สวย นี่ระวังเล่นคนเดียวนะไม่ตาม
เหลือคนนึงอะ
เฮ้ยหลังกูมา เว้ย บ้านนี้บ้านนี้
ตัวท้ายอยู่ไหนวะ
เล่นใครก็ยิงใคร
บ้านฮูกบ้านฮูก
เนี่ยพี่
น้องฮูกหน้าพี่น่ะ
อันนี้ โดนขวายิงมาแจมยับเลย
สโมกแป๊บโดนแจมเยอะว่ะ
เออ
ไอช็อปไอช็อป
สโมกกันแล้วมาถ้าออกมาเล่นออกมาได้นะ
ปั๊มยาอยู่เพื่อนปั๊มยาอยู่ปั๊มยาอยู่เดี๋ยวเดินซ้ายเดี๋ยวมาเดินซ้าย
พี่รออยู่
มากูพร้อมแล้ว
โดดมาโดดมา
มาดิพร้อมแล้วพร้อมแล้วเดินซ้ายมา
มันจะออก
อุ้ยโหย
มันกำเนิดมาดิ กำเนิดดัก
ระวังเดินซ้ายนะ
เนี่ย
โดนไหมเนี่ย
มันเนตดักนะระวัง ขึ้นนะ
ตาย อะไรน็อกอะไรอะไร
เบาเบาเบาน้องเบา
เออดีเพื่อนปืนลั่นเลยเพื่อน ไอ้เหี้ยบอกเป็นไอ้ชอบจี
มึงจะวิ่งอะไรนักหนาไอ้
ไอ้เหี้ยบอกเป็นไอ้ชอบจีแม่งเน็ตค้างเลยระวังร้อนนะระวังร้อนนะเดี๋ยวเราบ้านนี้ คนน่าจะมาที่พี่โฟนพี่โฟลงจะเล่นเนินอยู่จะเล่นบ้าน
ไม่เล่นเนินเล่นเนินพี่เล่นเอง
เดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับ
นี่ไง
พี่โค้งเล่นเลยพี่ผมไว้ใจพี่
เฮ้ยมีรถมา กินน้ำตีหัวไปนึง
ที่ไม่เป็นยังไง
ตรงไหนพี่โค้ง พี่โค้งอยู่ไหนอะ
มีอยู่ริมน้ำไปดักเห็ดไปดักเห็ดเบียร์พาไปดักเห็ดเลย
ผมมาเห็ดมาเห็ดอยู่มาเห็ดอยู่
เข้ามาคิวกลางทุ่งนะ
โอเค นี่กูเริ่มมึงเพื่อน
สมองขึ้น
มันไม่ได้ขึ้นเห็ดแล้วเหรอพี่อ๋อจะวิ่งเข้าเห็ด
ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
น็อกน็อกน็อกพี่
สวยทีมสี่นะ
เห็ดหมีพี่โค้ง
ใช่เหรอ ไม่เห็นละไม่เห็นละ
เห็ดหมีในบ้านเห็ด มาดิ
นั่นเนาะ
สวยพี่ มีตัวหนึ่ง โอ้เชี่ยผมพีไม่กลับ เซฟได้อยู่นะสองตัว ระวัง
โอ้โห
อืม
สะบัดไม่ทันเลยโดนปลายสโมก
ไหวปะน่ะ
ผมพีแล้วผมกลับไม่ได้เหรอเสียฟรีนะ
เจ๋ อืม
เป็นวอล โทรตัวไกลฟรีอะโทรเห็นปะเฮ้ยมีคนมาที่
เฮ้ยมีคนนำมาที่เรา
อ่าเพื่อน
ไม่ทิมไม่ทิม ต่อตรงนี้
เมื่อมันขึ้นชั้นสองยิงฟรีตัวซ้ายได้นะ มันได้หัวชั่นแล้วมันขึ้นชั้นสองเจียไอ้ตีซ้ายเลยมัน
มีคนมาที่ห้องน้ำ
รายกราฟอ่ะเออ เนินห้องน้ำอ่ะ
นอนอยู่บานเนี่ยแบบหลังรถเลย
นั่งกูเปิดหลัง
มาสองตัวแล้ว
ขวานิดนะ ตีหนึ่ง
สามแล้ว สองตัวเดียว ตัวเดียวครับบอก ยิงให้ระเบิดได้
timing ไอ้เหี้ย
ค่าหลังห้องน้ำ
โทรปาโฮอินวันให้ดูหลังกองฟางหน่อยดิเนาะ
โห
ไกลพี่ไกลมาก
ไกลเกิน
เป็น VPE ไม่มันเหลือตัวหนึ่งอะตรงนั้นอะโทรปาสโมกมา
VPE เหลือตัวหนึ่งเหลือตรงที่เดิม
น็อกไปแล้วน็อกไปแล้วไอเวฟอะ
ไม่ไปปาสโมกมาผิดเมื่อกี้
ไม่มันตัวนี้มันสโมกมา
ไม่เหลือกองฟางเหลือกองฟางกองฟางทำมา
เหลือแค่กองฟางไงตัวเดียว
โอเค
ใช่ใช่
เป็นวอลนะข้างบน
เป็นวอลคุยกันนะเว้ย รอ20วิไอ้มอนระวังหลังเปิดมอน
ล็อกกองฟางไม่ผมจะมองแล้ว
มึงเปิดปะโอเค แจ๋ว
รอแค่เขาเดินมารอยิง
ฟังดูข้างบนคนหนึ่งดูตัวฟรีคนหนึ่ง
ดูวอยไอ้ดูไอ้นี่ให้ไอ้อะไรวะพีพี
บีพีอ่ะโอเคได้
VPE
มึงขยับ
นายที่นาย
มอนดู
ไปห้องน้ำได้
เบา
คัดวอลเลย
เลยนะเว้ยไอ้นายที่นั่นหมดแล้วนะ
ไม่เอาพี่เสี่ยงไป
ยังพี่โค
เดี๋ยวสุดท้ายเขาเดินมาแล้วเขาก็ตายอยู่ดี
ยังไม่หมด เป็นฟีดเราสองนะแล้วก็เป็นวาดัสสี่แล้วก็เป็น
ล่าสุดฝั่งนี้มันมีด้วย
นายที่นายไม่รู้เหลือกี่ตัว
VPE อีกหนึ่ง
4 2 7เหลือขาดอีกสองอะตอนเนี้ย
อุ้ยเจ็บไอ้เหี้ยอะไรน่ะ
ยิงมั่วๆโดนเช็คสัก
อยากเห็นโฮอินวันป่ะพี่เบียร์
สโมก
มันจะสโมกไปเอาดิพี่
ไอมันดูดิตรงเนี้ย
Marked a location.
กดรับไอ
เออ
ไอ้ที่มันปลาเนี่ยโถ ที่มันปลาแบบไอ้
ไม่เจ็บก็ตายอ่ะเอา
ที่ปลาต่ำแล้วก็กลับอะโถ
อุ้ย
เฮีย
เฮ
โคี
ย
ตรเอาอะ
ไอ้สัส
ขวามาสโมกมานะ
ไอ้ขวาจะมา
มีคนมา
จากไรครับ
ตอนนี้ลองซ้ายเปิดนะ
เฮ้ยอะลุงวอรัสดิลุงวอรัสดิ วอรัสอยู่ขวาซ้ายอ่ะ
เออ กูไปเก็บพี่ทำไม
โทรเก็บออปชั่นได้นะขวามาขวาจะทิ่ม
ไม่น่าถึง
ขับออก ขวาเป็นวอร์ดัสเขาจะไปเคลียร์เอ้ยแล้ว timing นี้เราเอาได้นะเว้ย timing เขาเคลียร์เนี่ย เป็น4-2-2
ของยังมีอยู่
ไม่ก็เขาจะเคลียร์แล้วไงตอนนี้ เป็น4-2-2เขาเหมือนจะเป็นตัวค้ำเว้ยแล้วให้ตัวบ้านทำ มาแล้ว
ชิดกำแพงนะ
เข้ามาที่หลังกำแพง
กูดูข่าวสาร
กูเนต
ในบ้านตัวหนึ่ง
เอ้ยไม่เอาได้เหรอ
เจ็บนะตัวมัน
สโมก
บังไฟ ม่อนมือลองขวายิง คุยกันนะจะเอาไงอะ
อยู่ในบ้านอ่ะ
กี่ตัวอุ้ย มันกูโลมัน
ต้องโดนอีกวะ
ทำงานนะ
ถอยมาเล่นสองชั้นได้ปะรอกลางวง
ได้
สมองให้
เลี้ยวขับมา
โทรปิดตัวเติมได้นะ อ่ะเป็นซ้ายสองตอนเนี้ย
มีตัวค้ำกับตัวชิดเนิน มอนเล่นข้างนอกได้นะข้างนอกทางซ้ายแค่ระวังตัวเนินนะ
โอเค
ซ้ายสามแล้วจากเขาวะ จากเขามาสามตัว
ต้นมาขอบก่อนมันเดินปะ
เดิน พยัด มาสามหมด
เรียบ
โอ้โห
โอ้
อุ้ย
สวยมาก
เฮีย
<laughs> ตึกสอง
โดนลูกซองเคนนี่เอสเรียบ
อุ้ย อันนี้กูอุ้ย
<laughs> โฮอินวันปะ
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งเห็นไอ้ตัวนี้แม่งร้องเลยแบบอุ้ย
เพิ่งเคยโดนนะเว้ยลูกซองอย่างเงี้ย